สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สามร้อยแปดสิบแปดนะครับ อี พี ที่สามแปดแปดนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมนะครับ มานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองถึงรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลเนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเนื้อพุนๆนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระขุนแผนเนื้อดินนะครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ เนื้อดินเก่าๆเนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแตกลายงานนะครับพี่ ต่อโค้ดรูประฆังนะครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ เนื้อพุนๆนะครับ มีมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับ พระรอดเนื้อดินเก่านะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าๆเนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ มีมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ พระนางพญาเนื้อดินเก่านะครับพี่ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ องค์พระล่ำๆนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ พระแม่นางกวักเนื้อดินนะครับ พระแม่นางกวักเนื้อดินเก่านะครับ กวักโชคกวักลาภนะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ มีคราบกุนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับ เนื้อนวลๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ มีมวลสารนะครับพี่ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ พิมพ์สองหน้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ หลังยันนะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินเก่านะครับ องค์พระล่ำๆเนี่ยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อๆองค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพระปิดตาเนื้อดินคุกลักนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ปิดตามหาโชคมหาลาภนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบและถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ